เออ ขาดหลวงตาอาตมาคิดเองนะอาตมาว่าขาดหลวงตาแน่นอน คราวหลังท่านให้อาตมาลืม ลืมจนลืมนะ ตอนนี้ยื่นมาปุ๊บ ตอนนี้อาตมาลืมไม่หมดเพราะอาตมาบอกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันไอ้หนึ่งเปอร์เซ็นต์จะมาเมื่อไหร่ไม่รู้เตรียมพร้อม เออเป็นเดือนปั๊บมาปุ๊บคิดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แจกเลยแจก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 หมด ตอนนี้เหลือแต่จมูกประหลด ขนาดนี้ กำไว้อย่างดี เชื่อว่า อาตมาจะมาตรงนี้หลวงตาปิดบาตร ปิดบาตรไม่พอยังยิ้มใส่โยมะเพราะอาตมาเป็นพระคนตื้นน่ะ ก็หัวเราะใส่หลวงตาหลวงตาหัวเราะมาทางนี้ก็หลวงตาก็ไม่ให้ใส่ตรงไหนไม่ยอมให้ใส่ ไม่ยอมให้ใส่เลยคือแค่ จมูกพระลดตัวเดียวนะ เพราะว่าจะใส่ยังไงดูแล้วเหลืออีกห้านาที โอ้ยข้าวก็จะหมดแล้วอะไรก็จะหมดแล้ว แล้วจะทำยังไงนี่หลวงตาไม่ยอมให้ใส่ เพราะถ้าใส่แล้วมันจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม เขาเรียกเทวดาเข้าข้าง ด็อกเตอร์เชา คุณยิงไคศรีมา หลวงตาวันนี้มาจะงานปิ่นโตเบลเลอร์ หลวงตาจับสองมือใช่ไหมอาตมาใส่บาตรหลวงตาตรงชักกะแลนี่เองฮะ โอ้โหอาตมามาเร็วที่สุดเพราะมีช่องเดียวนะโยม ถ้าไม่ได้ช่องนี้คือจบเลยนะ แจ้งเกิดไปได้เลยฮะฟาดจับปุ๊บใส่บาตรท่านบอกเฮ้ยเขมรไทยยาสั่ง เขมรไทยยาสั่งโยมคิดดูท่านบอกเดี๋ยวด็อกเตอร์เดี๋ยวหาก่อน หลวงตาตาดีมากมองเห็นจมูกประหลด จับจมูกประหลดมาเลยบอกเนี่ยอ่าท่านด็อกเตอร์ เห็นไหม พระจะเป็นใหญ่ได้ต้องมีความเป็นธรรม องค์นี้จะเป็นใหญ่ หลวงตาว่านะ ยะถายังไม่ถูกเลยจะเป็นใหญ่ได้ยังไงฮะ ยะถาที่ไรก็ผิดทุกเที่ยว <laughs> บอกจะเป็นใหญ่ได้ตามดูได้เลยนะนี่เป็นใหญ่สุดท้ายหลวงตาให้อาตมาร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นพระร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่ใช่ขาดไม่ใช่ขาดนะ เออหลวงตาให้เลยนะ ตอนนี้หลวงตาไปที่บ้านที่เขาสลา เขียนบอกว่าบูชาธรรมหลวงตา ทองน้ำหนักหนึ่งกิโลครึ่ง หลวงตาท่านอ่าน ท่านเยือนตัวโง่ ขันติพโล เรียนจบจากมหาวิทยาลัย ชั้นที่โง่ที่สุด คือมหาวิทยาลัย วัดป่าบ้านตาดร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นพระร้อยเปอร์เซ็นต์นะ คนให้องค์ที่ให้ธรรมาร้อยเปอร์เซ็นต์หลวงตา หลวงตาให้สองครั้ง ครั้งหนึ่งปาหลด ครั้งที่สองไปบ้านตาด